แต่เอาละคุณผู้ชมฮะช่วงท้ายนี้มีรายงานเรื่อง PM สองจุดห้า เพิ่มเติมนิดนึงนะครับเพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะ
อืม
ท่านรองนายกภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยนะบอกว่าในส่วนของกองทัพเองนะครับก็มีการกำชับเช่นเดียวกันนะฮะที่มีการบูรณาการให้ช่วยเหลือเรื่องแก้ปัญหาฝุ่นโดยท่านนายกก็มอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศเองประสานขอความร่วมมือไปด้วยในการแก้ปัญหาเรื่องจุดฮอตสปอตเตรียมนำเรื่องนี้เข้าหารือในที่ประชุมร่วมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนด้วยนะครับโดยคุณภูมิธรรมเนี่ยตอบอันดับแรกในส่วนของกองทัพก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญระดับนานาชาติเนื่องจากเกี่ยวกับหลายประเทศ เรื่องจุดความร้อนหรือฮอตสปอตส่วนใหญ่ก็มาจากต่างประเทศรวมทั้งประเทศของเราเองเนี่ยก็ยังมีฮอตสปอตอยู่ด้วยนะฮะจุดที่มีการเผาไหม้อยู่ท่านนายกก็เลยสั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศประสานยังประเทศต่างๆนอกจากนี้ก็จะนำเข้าปัญหาฝุ่นสู่ที่ประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนด้วยนะครับ ส่วนภายในประเทศนะครับมีกองทัพภาคที่สามซึ่งเป็นหน่วยที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือประสานกับหน่วยสาธารณภัยต่างๆและกองทัพต่างๆตนก็สั่งการไปแล้วเช่นกันไม่ว่าจะเป็นกองทัพอากาศคุณภูมิธรรมบอกว่าให้นำเครื่องบินลาดตระเวนสำรวจสื่อสารทำความเข้าใจกับประชาชน กองทัพบกก็ดูแลพื้นที่ต่างๆ ส่วนการประเมินมาตรการที่นายกกำชับมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นมาตรการเรื่องขึ้นรถไฟฟ้าฟรีการทำฝนหลวงคุณภูมิธรรมบอกเป็นเรื่องของทุกหน่วยที่ต้องดำเนินการครับและศูนย์ที่ท่านนายกตั้งขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นหน่วยที่คอยประสานงานทั้งหมดนะก็ต้องเป็นผู้สรุปผลอีกทีหนึ่งก็ย้ำว่านี่คือสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้ว
กองทัพอากาศเนี่ยก็ช่วยในการเอาเครื่องบินลาดตระเวนนะครับสำรวจแล้วก็สื่อสารประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบว่า อะไรต่างๆเนี่ยควรจะต้องระมัดระวังอย่างไร แล้วก็ควรจะไม่ไม่มีการเผาป่านะฮะเกิดขึ้นนะครับเพราะมันจะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพ แล้วก็อันตรายต่อเศรษฐกิจของประเทศด้วยนะครับส่วนทางกองทัพบกเนี่ยเราก็ดูแลตระเวนดูแลอยู่ในพื้นที่ต่างๆที่เราเกี่ยวข้องทั้งหมดในเวลานี้เราครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดทั่วประเทศ ในการช่วยดูแลตรงนี้นะครับหลังจากนี้คงต้องมีการคุยกันมากขึ้น นะครับแล้วก็บริณาบูรณาการหน่วยต่างๆให้มากขึ้น
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้เนี่ยเราจะมีเลือกตั้งนายกอบจทั่วประเทศนะฮะคุณภูมิธรรมก็พูดถึงการดูแลความสงบเรียบร้อยก่อนวันเลือกตั้งนะครับบอกว่าตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบดูแลอันนี้ก็ดำเนินการไปตั้งแต่ต้นแล้วซึ่งก่อนจะมีการเลือกตั้งก็มีการประสานทุกหน่วยงานตรวจสอบทั้งเรื่องผู้มีอิทธิพลต่างๆยืนยันไม่ได้กังวลในสถานการณ์ใดๆครับเพราะว่ายังไม่ได้รับรายงานเหตุความรุนแรงแต่อย่างใดครับ
ค่ะ
อันนี้ทางทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติรับผิดชอบอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราได้ดำเนินการมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับก่อนที่จะมีการเลือกตั้งก็มีการประมวลประสานงานและก็ตรวจสอบเรื่องกลุ่มที่มีอิทธิพลต่างๆนะครับอันนี้ก็ได้ดูแลมาตั้งแต่นั้น
ไม่กังวลเรื่องสถานการณ์ความรุนแรง
นี่กังวลนะก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนี่นะครับแต่เราก็ระมัดระวังอย่างเต็มที่
แล้วล่าสุดนะข่าวเอาผลนิด้าโพลไปถามแล้วฮะ
<chuckles> ค่ะ
ผลนิด้าโพลล่าสุดที่ออกมาประชาชนเกินครึ่งส่วนใหญ่บอกไม่เห็นด้วยนโยบาย Entertainment Complex นะครับปรากฏว่าคุณภูมิธรรมก็ตอบว่าในประเด็นนี้เนี่ยคงต้องมีการพูดคุยกันต่อเนื่องเพราะว่ามันมีหลายส่วนเกี่ยวข้องที่รับผิดชอบอยู่ท่านก็ตอบกลางๆเท่านี้ก่อนนะ
ค่ะ